รายการภาษาพม่า ชุด สนทนาภาษาเมียนมา
မြန်မာစကားပြောဆိုခြင်း
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาพม่าชุด สนทนาภาษาเมียนมา ผมอดิศรประกอบกิจครับ วันนี้พบกับอาจารย์ตูซาหน่วยเช่นเคยนะครับ มิงกลาบาสยามะ
မင်္ဂလာပါရှင်ဒီချမ်းပါရှင်ဒီချမ်းသူဇာနွယ်ခ
วันนี้เป็นตอนที่ สิบสอง นะครับนำเสนอเรื่องที่แผนกเอ็กซเรย์ครับ
คำว่า X-ray ภาษาမြန်မာพูดว่า ดับมาดับมานะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่บทสนทนา เรามาทำความรู้จักรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ ตอนนี้
အခုအခု
ครรภ์ หรือการตั้งท้อง
ကိုဝန်ကိုဝန်
มี
ရှိရှိ
หรือ
ဒါမှမဟုတ်
คาดคิด
ထင်ထင်
ถ่ายเอ็กซเรย์
ဓာတ်မှန်ရိုက်ဓာတ်မှန်ရိုက်
เสื้อผ้า
အဝတ်အဝတ်
ก่อนอื่น
အရင်
เปลี่ยน
လဲလဲ
เสื้อชั้นใน
အတွင်းခံအင်္ကျီအတွင်းခံအင်္ကျီ
ถอด
ချွတ်ချွတ်
เก็บ
သိမ်းချွတ်
เก็บ
သိမ်းသိမ်း
ห้องนี้
ဒီအခန်းဒီအခန်း
ข้างใน
ထဲထဲ
ตู้ใบเล็ก
ဘီရိုဘီရိုအသေးလေး
แขวน
ချိတ်ချိတ်
ล็อกกุญแจ
တော့ခတ်တော့ခတ်
เครื่องประดับ
လက်ဝတ်လက်စားလက်ဝတ်လက်စား
สร้อย สร้อยคอ
ဆွဲကြိုးဆွဲကြိုး
ที่ตรงนี้
ဒီနေရာဒီနေရာ
หน้าอก
ရင်ဘတ်ရင်ဘတ်
ติดเอาไว้ ติดเอาไว้ หรือแนบไว้
ကထားကထား
อย่างตั้งตรง หรือตรงตรง
မမမမ
หยุด หรือยืน
ရက်
เข้า
အသက်ရှူ အသက်ရှူ
อย่างแรงหรือแรงแรง
ပြင်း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 
สักครู่
ခဏခဏ
กลั้นหายใจ
ခဏ
กลั้นหายใจ
အသက်အောင့်အသက်အောင့်
คุณผู้ฟังครับ เรามาเข้าสู่บทสนทนากันเลยนะครับ ตอนนี้กำลังมีครรภ์หรือคิดว่าอาจจะมีครรภ์หรือเปล่าครับ
အခုကိုယ်ဝန်ရှိနေသလားဒါမှမဟုတ်ဒါမှမဟုတ်ကိုယ်ဝန်ရှိနိုင်တယ်လို့ထင်သလားခင်ဗျ
ไม่มีครรภ์ค่ะ ถ่ายเอ็กซเรย์ได้ค่ะ
ကိုယ်ဝန်မရှိပါဘူးဓာတ်မှန်ရိုက်လို့ရပါတယ်ရှင့်
เปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับถ่ายเอ็กซเรย์ก่อนครับ ถอดเสื้อชั้นในด้วยนะครับ
ဓာတ်မှန်ရိုက်ဖို့အဝတ်အရင်လဲပါခင်ဗျအတွင်းခံအင်္ကျီပါချွတ်ခဲ့ပါ
จะต้องเก็บพวกเสื้อผ้าที่ถอดไว้ตรงไหนหรือ
ချွတ်လိုက်တဲ့အဝတ်တွေကိုဘယ်မှာသိမ်းထားရမလဲ
แขวนไว้ในตู้เล็กๆที่อยู่ในห้องนี้ แล้วล็อกกุญ
လေးထဲမှာချိတ်ထားပြီးသော့ခတ်ထားလို့ရပါတယ်
แล้วพวกเครื่องประดับล่ะ จะต้องถอดไว้ด้วยไหม
လက်ဝတ်လက်စားတွေကိုချွတ်ထားခဲ့ရမလား
ถอดไว้แค่สร้อยคอก็พอครับ
ဆွဲကြိုးပဲချွတ်ထားခဲ့ပါခဲ့ပါ
ได้ค่ะ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วค่ะ
ဟုတ်ကဲ့ရှင့်အဝတ်လဲပြီးပါပြီ
เอาหน้าอกแนบไว้ตรงนี้ และยืนตัวตรงเพื่อถ่ายเอ็กซเรย์ครับ
ဓာတ်မှန်ရိုက်ဖို့ဒီနေရာမှာရင်ဘတ်နဲ့ကပ်ထားပြီးမတ်မတ်
นี้หรือคะ
ဒီလိုရပ်ရတာလားရှင့်
ใช่แล้วครับ สูดลมหายใจเข้าแรงๆ แล้วกลั้นหายใจเอาไว้สักครู่ครับ เอาล่ะ อยู่อย่างนั้นนะครับ เสร็จแล้วครับ
ဟုတ်ပြီအသက်ပြင်းပြင်းရှူပြီးခဏအသက်အောင့်ထားပါဟုတ်ပြီအသက်အောင့်ထားပါဟုတ်ပြီအဲ့ဒီအတိုင်းနေပါပြီးပါပြီ
ได้ค่ะ
ဟုတ်ကဲ့ရှင့်
คุณผู้ฟังครับ ต่อไปมาดูรายละเอียดของการใช้คำในบทสนทนากันนะครับ ประโยคแรก ตอนนี้กำลังมีครรภ์ หรือคิดว่าอาจจะมีครรภ์หรือเปล่าครับ
အခုကိုယ်ဝန်ရှိနေသလားဒါမှမဟုတ်ကိုယ်ဝန်ရှိနိုင်တယ်လို့ထင်သလားခင်ဗျ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า เดี๋ยวนี้ ครรภ์ มีอยู่ หรือเปล่า หรือ ครรภ์ คิด หรือเปล่า ครับ
ในประโยคนี้คำว่า အခု แปลได้ว่าเดี๋ยวนี้หรือตอนนี้ กง แปลได้ว่า ครรภ์หรือการตั้งท้อง ရှိแปลว่ามี เนแปลว่ามี เน แปลว่าอยู่หรืออาศัยอยู่ เมื่อใช้เป็นคำกริยาช่วยตามหลังคำกริยาหลักจะสื่อว่ากำลังทำอยู่หรือกำลังเป็นอยู่ ตะล่าเป็นคำแสดงคำถามกริยาแปลได้ว่าไหมหรือไม่หรือเปล่า
สถานีวิทยุศึกษา
ดามะมะโหแปลได้ว่าหรือ ในแปลว่าชนะเมื่อใช้เป็นคำกริยาช่วยตามหลังคำกริยาหลักจะสื่อว่าตามหลังคำกริยาหลักจะสื่อว่าทำได้ทำไหวหรือเป็นไปได้ แต่เป็นคำลงท้ายประโยคบอกเล่าตามหลังคำกริยาเพื่อทำให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ไม่สามารถแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยได้ โลเป็นคำเชื่อมประโยคแปลได้ว่าเพราะว่าหรือที่ว่า ที่แปลว่าคาดคิด คิมยาเป็นคำลงท้ายประโยคพูดของผู้ชายแปลได้ว่าครับ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังมีครรภ์นี้กำลังมีครรภ์หรือคิดว่าอาจจะมีครรภ์หรือเปล่าครับ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่า အခုကိုယ်ဝန်ရှိနေသလားဒါမှမဟုတ်ကိုယ်ဝန်ရှိနိုင်တယ်လို့ထင်သလားခင်ဗျ
ประโยคต่อมานะครับ ไม่มีครรภ์ค่ะ ถ่ายเอ็กซเรย์ได้ค่ะ
ဓာတ်မှန်ရိုက်လို့ရပါတယ်ရှင်
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ครรภ์ มี ไม่ เอ็กซเรย์ ตี ทำได้ ค่ะ
ในประโยคนี้คำว่ามาบูเป็นรูปบูเป็นรูปแบบการปฏิเสธเพื่อจะสื่อความหมายว่าไม่โดยใส่คำกริยาไว้ระหว่างคำมากับบู ปาเป็นคำแสดงความสุภาพในภาษาเมียนมาไม่สามารถแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยได้ มาแปลได้ว่า X-ray ใหญ่แปลว่าตีเมื่อใช้ร่วมกับคำนามเกี่ยวกับรูปภาพหรือกล้องจะสื่อว่าถ่ายภาพ โลย่าแปลได้ว่าทำได้ ရှင့်เป็นของผู้หญิงแปลได้ว่าคะค่ะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่มีครรภ์ค่ะ ถ่ายเอ็กซเรย์ได้ค่ะ
พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่าကိုယ်ဝန်မရှိပါဘူးဓာတ်မှန်ရိုက်လို့ရပါတယ်ရှင်
ประโยคต่อไปนะครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับถ่ายนะครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับถ่ายเอ็กซเรย์ก่อนครับ ถอดเสื้อชั้นในด้วยนะครับ
ဓာတ်မှန်ရိုက်ဖို့အဝတ်အရင်လဲပါခင်ဗျအတွင်းခံအင်္ကျီပါချွတ်ခဲ့ပါ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า เอ็กซเรย์ ตี เพื่อ เสื้อผ้า ก่อนอื่น เปลี่ยน ทำเถอะ ครับ เสื้อชั้นใน ก็ด้วย ถอด ได้ทำไป ทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่าโพเป็นคำบุพบทชี้เหตุผลแปลได้ว่าเพื่อชี้เหตุผลแปลได้ว่าเพื่อเมื่อใช้คำนี้มาเชื่อมคำนามคำกริยาหรือประโยคที่อยู่ก่อนหน้าโพจะเป็นผลที่ได้รับแล้วคำนามคำกริยาหรือประโยคที่อยู่ข้างหลังคำโพจะเป็นเรื่องที่ต้องทำซึ่งการใช้ไม่เหมือนกันกับภาษาไทยอวุแปลได้ว่าเสื้อผ้าอยิแปลว่าก่อนอื่นเล่แปลว่าเปลี่ยนป่าใช้ตามหลังคำกริยาลงท้ายประโยคคำสั่งยำกริยาลงท้ายประโยคคำสั่งอย่างสุภาพหรือขอร้องแปลได้ว่าทำเถอะคิมเบียเป็นคำลงท้ายประโยคพูดของผู้ชายแปลได้ว่าครับအတွင်းခံအင်္ကျီแปลว่าเสื้อชั้นในด้วยหรือก็ด้วยชุแปลได้ว่าถอดแค่เป็นคำต่อท้ายคำกริยาแปลได้ว่าได้ทำไปนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับถ่ายเอ็กซเรย์ก่อนครับ ถอดเสื้อชั้นในด้วยนะ ถอดเสื้อชั้นในด้วยนะครับ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าဓာတ်မှန်ရိုက်ဖို့အဝတ်အရင်လဲပါခင်ဗျအတွင်းခံအင်္ကျီပါချွတ်ခဲ့ပါ
ประโยคต่อมานะครับ จะต้องเก็บพวกเสื้อผ้าที่ถอดไว้ตรงไหนหรือ
ချွတ်လိုက်တဲ့အဝတ်တွေကို
ถอดออกไป ที่เสื้อผ้า ทั้งหลาย จะที่ตรงไหน ต้องเก็บไว้
ในประโยคนี้คำว่าချွတ်လိုက်แปลได้ว่าถอดออกไป တဲ့เป็นคำขยายคำนามโดยจะมีคำกริยาคำกริยาหรือวลีกริยาอยู่ข้างหน้าคำတဲ့ เพื่อขยายคำนามที่อยู่ข้างหลังคำတဲ့แปลได้ว่าที่ซึ่งอัน တွေเป็นคำแสดงความเป็นพหูพจน์ของคำนามทั่วไปใช้ในภาษาใช้ในภาษาพูดเท่านั้นแปลได้ว่าทั้งหลายบรรดาพวก โก เป็นคำแสดงสถานะการของประโยคไม่สามารถแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยได้ เบมามาเล่เป็นคำแสดงคำถามในบริบทอนาระหว่างคำว่าเบมากับมาเล่แปลได้ว่าจะที่ตรงไหน เต็งทายาแปลได้ว่าต้องเก็บไว้ นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะต้องเก็บพวกเสื้อผ้าที่ถอดไว้ตรงไหน จะต้องเก็บพวกเสื้อผ้าที่ถอดไว้ตรงไหนหรือ
ภาษาเมียนมาพูดว่าချွတ်လိုက်တဲ့အဝတ်တွေကိုဘယ်မှာသိမ်းထားရမလဲ
ประโยคต่อมานะครับ แขวนไว้ในตู้เล็กๆที่อยู่ในห้องนี้ แล้วล็อกกุญแจเอาไว้ได้ครับ
ဒီအခန်းထဲကဘီရိုအသေးလေးထဲမှာချိတ်ထားပြီးသော့ခတ်ထားလို့ရပါတယ်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า นี่ ห้อง ข้างใน จาก ตู้ ขนาดเล็ก ข้างใน ที่ กุญแจ ล็อกไว้ ทำได้
ในประโยคนี้คำว่า ดีแปลว่านี่นี้ အခန်းแปลว่าห้อง แท้แปลว่าข้างใน กะแปลว่าจากแท้แปลว่าข้างใน กะแปลว่าจาก บีโรแปลได้ว่าตู้อเตลีแปลได้ว่าขนาดเล็ก มา เป็นคำแสดงตำแหน่งสถานที่และเวลาแปลได้ว่าที่และเวลาแปลได้ว่า นะ ที่เมื่อ เชทาแปลได้ว่าแขวนไว้ บีเป็นคำเชื่อมคำกริยาแสดงความต่อเนื่องของการกระทำแปลได้ว่าเสร็จแล้ว ต่อไป นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ แขวนไว้ในตู้เล็กๆที่อยู่ในห้องนี้ แล้วล็อกกุญแจเอาไว้ได้ครับ
พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่า ဒီအခန်းထဲကဘီရိုအသေးလေးထဲမှာချိတ်ထားပြီးသော့ခတ်ထားလို့ရပါ
แล้วพวกเครื่องประดับล่ะ จะต้องถอดไว้ด้วยไหม
လက်ဝတ်လက်စားတွေကိုချွတ်ထားခဲ့ရမလား။
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า เครื่องประดับ ทั้งหลาย ก็ด้วย ถอดไว้ ได้ทำไป จะต้องไหม
ใน
ทำไป จะต้องไหม
ในประโยคนี้คำว่า လက်ဝတ်လက်စားแปลได้ว่าเครื่องประดับ ก็ เป็นคำตำหลังคำนามใช้ในรูปแบบคำถามแปลได้ว่าก็ด้วย ชุทาแปลได้ว่ามาลาเป็นคำแสดงคำถามในบริบทอนาคตแปลได้ว่าจะต้องไหม นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วพวกเครื่องประดับล่ะ จะต้องถอดไว้ด้วยไหม
ภาษาเมียนมาพูดว่าလက်ဝတ်လက်စားတွေကိုချွတ်ထားခဲ့ရလက်ဝတ်လက်စားတွေကိုချွတ်ထားခဲ့ရမလား
สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคต่อมานะครับ ถอดไว้แค่สร้อยคอก็พอครับ
ဆွဲကြိုးပဲချွတ်ထားခဲ့ပါ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า สร้อยคอ เท่านั้น ถอดได้ทำไป ทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่าဆွဲကြိုးแปลว่าสร้อยคอ แป้เป็นคำจำกัดความหมายของคำนามแปลได้ว่าเพียงแค่หรือเท่านั้นนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไว้แค่สร้อยคอก็พอครับ
ภาษาเมียนมาพูดว่าဆွဲကြိုးပဲချွတ်ထားခဲ့ပါ
ประโยคต่อมานะครับ ได้ค่ะ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วค่ะ
ဟုတ်ကဲ့ရှင်အဝတ်လဲပြီးပါပြီ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ใช่ เปลี่ยน เสร็จสิ้น เป็นไปแล้ว
ในประโยคนี้คำว่าဟုတ်ကဲ့เป็นวลีที่ใช้ตอบรับประโยคพูดของคู่สนทนาแปลได้ว่าใช่ครับใช่ค่ะเพื่อสื่อว่ารับทราบแล้วหรือเพื่อสื่อว่ารับทราบแล้วหรือเป็นเช่นนั้น ปีแปลได้ว่าเสร็จสิ้น ปีเป็นคำลงท้ายประโยคตามหลังคำกริยาแปลได้ว่าเป็นไปแล้วเกิดขึ้นแล้วหรือเริ่มไปแล้วนะคะ
ได้ค่ะ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วค่ะ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าဟုတ်ကဲ့ရှင်အဝတ်လဲပြီးပါပြီ
ประโยคต่อมานะครับ เอาหน้าอกแนบไว้ตรงนี้ และยืนตัวตรงเพื่อถ่ายเอ็กซเรย์ครับ
ဓာတ်မှန်ရိုက်ဖို့ဒီနေရာမှာရင်ဘတ်မှာရင်ဘတ်နဲ့ကပ်ထားပြီးမတ်မတ်ရပ်ပါ
แปลตรงจากภาษาเมียนมาจะได้ว่า ถ่ายเอ็กซเรย์เพื่อ นี้ สถานที่ ที่ หน้าอก กับ ติดเอาไว้ เสร็จ ติดเอาไว้ เสร็จแล้ว ตรงตรง ยืน ทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่า เนยาแปลได้ว่าตำแหน่งหรือสถานที่ ยิมบะแปลว่าหน้าอก กะทาติดเอาไว้หรือแนบไว้ มะมะแปลว่าตรงตรง แยะแปลว่าหยุดหรือยืน นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาหน้าอกแนบไว้ตรงนี้ และยืนตัวตรงเพื่อถ่ายเอ็กซเรย์ครับ
ภาษาเมียนมา
ตรงเพื่อถ่ายเอ็กซเรย์ครับ
ภาษาเมียนมาพูดว่าဓာတ်မှန်ရိုက်ဖို့ဒီနေရာမှာရင်ဘတ်နဲ့ကပ်ထားပြီးမတ်မတ်ရပ်ပါ
ประโยคต่อไปนะครับ ต้องยืนอย่างนี้หรือคะ
ဒီလိုရပ်ရတာလားရှင်
แปลจากภาษาเมียนมา อย่างนี้ ยืน ได้ การที่ ใช่ไหม คะ
ในประโยคนี้คำว่า ဒီလိုแปลว่าอย่างนี้ ยาแปลว่าได้เมื่อใช้เป็นคำกริยาช่วยจะสื่อว่าทำได้ได้หรือต้องทำตาใช้ตามหลังคำกริยาแปลว่าการที่หรือที่ว่า ลาเป็นคำแสดงคำถามแปลได้ว่าใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่หรือเปล่านะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องยืนอย่างนี้หรือคะ
ภาษาเมียนมาพูดว่าဒီလိုရပ်ရတာလားရှင်
ประโยคต่อไปนะครับ ใช่แล้วครับ สูดลมหายใจเข้าแรงๆ แล้วกลั้นหายใจเอาไว้สักครู่ครับ เอาละ อยู่อย่างนั้นนะครับ เสร็จแล้วครับ
สถานีวิทยุศึกษา
ထားပါဟုတ်ပြီအဲ့ဒီအတိုင်းနေပါပြီးပါပြီ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ถูกต้องเป็นไปแล้ว สูดลมหายใจเข้า แรงๆ เสร็จแล้ว สักครู่ กลั้นหายใจ สักครู่ กลั้นหายใจ ไว้ ทำเถอะ ใช่แล้ว ตามอย่างนั้น อยู่ ทำเถอะ เสร็จสิ้น เป็นไปแล้ว
ในประโยคนี้คำว่าဟုတ်แปลว่าใช่ถูกဟုတ်แปลว่าใช่ถูกต้องเมื่อรวมกันกับคำว่าปี ได้เป็นဟုတ်ပြီจะเป็นคำที่นิยมใช้เพื่อสื่อว่าใช่แล้วอย่างนั้นแหละเอาล่ะအသက်ရှူแปลได้ว่าหายใจเข้า ပြင်းပြင်းแปลว่าแรงแรงခဏแปลว่าสักครู่အသက်အောင့်แปลว่า กลั้นหายใจ ท่าแปลว่าไว้ เอดีอะได้แปลได้ เนแปลว่าอยู่นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช่แล้วครับ สูดลมหายใจเข้าแรงๆ แล้วกลั้นหายใจเอาไว้สักครู่ครับ เอาล่ะ อยู่อย่างนั้นนะครับ เสร็จแล้วครับ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าဟုတ်ပြီ
แล้วครับ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าဟုတ်ပြီအသက်ပြင်းပြင်းရှူပြီးခဏအသက်အောင့်ထားပါဟုတ်ပြီအဲ့ဒီအတိုင်းနေပါပြီးပါပြီ
ประโยคสุดท้ายนะครับ ได้ค่ะ
ဟုတ်ကဲ့ရှင်
แปลใช่ค่ะ ค่ะ
ในประโยคนี้คำว่าဟုတ်ကဲ့เป็นวลีที่ใช้ตอบรับประโยคคำพูดของคู่สนทนาแปลได้ว่าใช่ครับใช่ค่ะเพื่อสื่อว่ารับทราบแล้วหรือเป็นเช่นนั้นนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ဟုတ်ကဲ့ရှင်
คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจที่ได้จากบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ
ประโยคในบทสนทนาที่ว่าถอดเสื้อชั้นในด้วยนะพูดเป็นภาษาเมียนมาว่าအတွင်းခံအင်္ကျီပါချွတ်ခဲ့ပါအတွင်းခံအင်အတွင်းခံအင်္ကျီပါချွတ်ခဲ့ပါในประโยคนี้คำว่าแค่เป็นคำตามหลังคำกริยาหลักเพื่อแสดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วในตอนที่พูดถึงเหตุการณ์นั้นๆนะคะแปลความหมายได้ว่าเคยเป็นเคยทำหรือได้ทำมานะคะเรามาดูตัวอย่างอื่นๆกันนะคะว่าดื่มน้ำมาเยอะๆพูดว่าရေများများသောက်ခဲ့ပါရေများများသောက်ခဲများများသောက်ခဲ့ပါอย่ากินอาหารมาพูดว่าအစာမစားခဲ့ပါနဲ့အစာမစားခဲ့ပါနဲ့ถ่ายเอ็กซเรย์มาแล้วใช่ไหมพูดว่าဓာတ်မှန်ရိုက်ခဲ့ပြီလားเอาเสื้อผ้าที่ใส่แล้วใส่ในกระบุงไว้ด้วยเถอะพูดว่าဝတ်ပြီးသားအဝတ်ကိုတောင်းထဲထည့်ခဲ့ပါဝတ်ပြီးသားအဝတ်ကိုတောင်းထဲ ဝတ်ပြီးသားအဝတ်ကိုတောင်းထဲထည့်ခဲ့ပါนะคะ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาเป็นภาษาเมียนมากันอีกครั้งนะครับ အခုကိုယ်ဝန်ရှိနေသလားဒါမှမဟုတ်ကိုယ်ဝန်ရှိနိုင်တယ်လို့ထင်သလားခင်ဗျ
ကိုယ်ဝန်မရှိပါဘူးဓာတ်မှန်ရိုက်လို့ရပါတယ်ရှင်
ဓာတ်မှန်ရိုက်ဖို့အဝတ်အရင်လဲပါခင်ဗျအတွင်းခံအင်္ကျီပါချွတ်ခဲ့ပါ
ချွတ်လိုက်တဲ့အဝတ်တွေကိုဘယ်မှာသိမ်းထားရမလဲ
ဒီအခန်းထဲကဘီရိုအသေးလေးထဲမှာချိတ်ထားပြီးတော့ခတ်ချိတ်ထားပြီးတော့ခတ်ထားလို့ရပါတယ်
လက်ဝတ်လက်စားတွေကိုချွတ်ထားခဲ့ရမလား
ဆွဲကြိုးပဲချွတ်ထားခဲ့ပါ
ဟုတ်ကဲ့ရှင်အဝတ်လဲပြီးပါပြီ
ဓာတ်မှန်ရိုက်ဖို့ဒီနေရာမှာရင်ဘတ်နဲ့ကပ်ထားပြီးမတ်မတ်ရပ်ပါအသက်ပြင်းပြင်းရှူပြီးခဏအသက်အောင့်ထားပါဟုတ်ပြီအဲ့ဒီအတိုင်းနေပါပြီးပါပြီ
ဟုတ်ကဲ့ရှင်
สถานีวิทยุศึกษา
สุภาษิตชวนคิดจากเมียนมา
စဉ်းစားစရာကောင်းတဲ့မြန်မာစကားပုံ
สำหรับวัน
ကောင်းတဲ့မြန်မာစကားပုံ
สำหรับวันนี้นำเสนอสุภาษิตที่ว่า นองคาลา นองคาซี
နောင်ခါလာနောင်ခါဈေးแปลตรงได้ว่ามาตอนอนาคตราคาตอนอนาคตนะคะคตนะคะคำศัพท์ที่อยู่ในสุภาษิตนี้คือนองคาแปลได้ว่าตอนอนาคตหรือภายภาคหน้าลาแปลได้ว่ามาซีแปลว่าราคานะคะความหมายของสุภาษิตนี้คือซื้อขายกันในเวลาปัจจุบันก็จะได้ราคาของณขณะเวลานั้นแต่ถ้าจะมาซื้อขายกันในเวลาอนาคตก็จะได้ราคาที่เป็นราคาของในอนาคตที่อาจจะแพงกว่าหรืออาจจะแพงกว่าหรือถูกกว่านะคะซึ่งเปรียบเทียบว่าปัญหาที่อาจเกิดขึ้นมาจากการกระทำในปัจจุบันนี้ก็ต้องอาศัยดูสถานการณ์ในตอนที่ปัญหานั้นเกิดเพื่อคิดแก้ไขไม่ต้องวิตกกังวลกับเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นคล้ายกับสำนวนไทยที่ว่าอย่าเพิ่งตีตนก่อนค่ายนะคะ
คุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาพม่าชุดสนทนาภาษาเมียนมาเรื่องที่แผนกเอกซเรย์ได้หมดลงแล้วนะครับพบกับผมอดิศรประกอบกิจและอาจารย์ตูซาร์ นวยได้ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับมิงลาบาคมยะ
สวัสดี